เรื่องของการทวงหนี้ได้ยินมาก็หลายแบบหลายวิธี
ครับ ครับ
ที่โหดก็เยอะที่น่ากลัวก็มีแต่มาครั้งนี้มีผู้ชายคนหนึ่งบอกว่าช่วยผมด้วย
ทำไมครับ
ผมถูกเจ๊ข้าวสระบุรีฉี่ใส่หน้า
โอ้อันนี้น่ากลัวจริงๆ
ทวงหนี้แล้วนี่วิธีการ
แล้วคุณผู้ชมดูเขานอนอย่างนี้ฮะและ
คุณหนุ่มลงไปนอน
ไม่แล้วคุณดูภาพเขาก่อนแล้วเนี่ยกำลังฉี่ใส่หน้าผมแบบนี้แบบนี้
อย่างนี้เลย ลงมาอย่างนี้เลย
ลงมาที่หน้าเลย
ลงมาเป็นสายฝนอย่างนี้เลย
คือกำลังคิดอยู่ในใจเฮ้ยมันจริงขนาดนี้เลยเหรอถ้าจริงอย่างนี้คือน่ากลัวมากเลยนะ
ก็นี่ไงพี่เขาบอกว่าจริงอ่ะเขาไปร้องเรียนนะครับเนี่ยชื่อว่านายอาร์มอายุ34
โอ้โห
ปีเป็นวินมอเตอร์ไซค์
ครับ
ไปแจ้งความกับตำรวจคือไปกัน2คนนะครับบอกอย่างนี้ มีนายอาร์มเป็นผู้เสียหายกับนางสาวปั๊บเป็นผู้เสียหายแจ้งความที่จะดำเนินคดีกับอีกฝ่ายหนึ่งเจ๊ข้าวสระบุรีที่เป็นท้าวแชร์เป็นเจ้าแม่ปล่อยเงินกู้
ครับ โอ้โห
คือนายอาร์มบอกอย่างนี้ผมอ่ะคือทำงานให้กับเจ๊ข้าวเนี่ยก็คือทำงานให้เจ๊แหละแต่วันดีคืนดีทะเลาะกันแล้วโดนเจ๊ด่าเหมือนกับแบบไม่มีปัญญาไม่มีตังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออ
แล้วก็ทะเลาะมีปากเสียงกันพอมีทะเลาะกันปุ๊บเจ๊มีลูกน้องเจ๊ก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยพานายอาร์มไปขอโทษมึงต้องมาขอโทษเดี๋ยวนี้นะลามปามเจ๊ได้ยังไงอ่ะ
อ่า
ไปถึงบ้านเลยนั่นแหละครับพอไปถึงบ้านปุ๊บปรากฏว่าเจ๊ไม่รู้อีท่าไหน ฉี่ใส่หน้า
เฮ้ย
เนี่ย
มันมีขนาดนี้เหรอ
มันขนาดนั้นจริงๆอ่ะเขามีลูกน้องไงหรือเปล่า
โอ้โห
เดี๋ยวเราฟังทีละฝ่ายนะเดี๋ยวฝั่งเจ๊เดี๋ยวฝั่งเจ๊ใจเย็นๆเดี๋ยวจะเล่าของเจ๊เหมือนกัน
อ่า
อ่ะนายอาร์มบอกผมถูกเจ๊ข้าวฉี่ใส่หน้าแล้วเจ๊ข้าวก็ยังเอาไปโพสต์ใน Facebook ประจานด้วยเอาผมทนไม่ไหวแล้วครับ
แต่ว่าเจ้านายใช้อิทธิพลเถื่อน อิทธิพลนอกกฎหมาย มาทำลายศักดิ์ศรีเหยียบย่ำความเป็นลูกผู้ชายของผม ด้วยการที่แบบว่าฉี่ใส่หน้าผมเขาสั่งให้ผมนอน
นอนหงายหรือนอนคว่ำ
นอนหงายอย่างนี้เลย แล้วเขาผมก็นอนหงายแล้วเขาก็มายืนข้างผม โดยใส่ชุดนอนอ่ะ แล้วก็ฉี่ใส่หน้าผมแต่นี่คือ status ที่เขาโพสต์ วันที่31ต่อมา โพสต์ประจานว่าเขาได้ฉี่ใส่หน้าผม
ดูถูก
ดูคือประกาศให้คนรู้อะ
ว่า
ว่ากูได้ฉี่ใส่หน้ามึงนะ
โอ้ไม่แต่ฟังน้ำเสียงเขาอะน้ำเสียงเขาอึดอัดเหมือนกันนะ
แรง มันอัดอั้นไง
แล้วถ้าเป็นเรานึกสภาพเราอะถ้ามีคนมาฉี่ใส่หน้าเราเราก็โกรธเหมือนกันนะ
โอ้โหยิ่งกว่าโกรธอีก
แล้วคือฉี่ใส่หน้าล่ะแล้วจะไปเขียนโพสต์ประจานอีกอะ
ไปบอกอีกวันนี้รู้ยังนายคนนี้ฉันฉี่ใส่หน้ามาแล้วอ่ะอัน
อุ้ย
นี้ก็ฝั่งของพี่ผู้ชายคนนี้นะ
เอออยากฟังฝั่งเจ๊ข้าวเหมือนกัน
อีกคนนึงเดี๋ยวก่อนมีสองคน
มีสองคนด้วย
อ่ะฝั่งผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ไปด้วยนี่ใส่ชุดสีชมพูนี้ชื่อว่านางสาวปั๊บนางสาวปั๊บบอกว่านี่ก็เป็นหนี้ของเจ๊ข้าวเหมือนกันนะกู้มา
อ่า
50,000 จ่ายไป 25,000 แล้วที่เหลือนี่เหมือนกับว่าจ่ายไม่ได้อะไรเงี้ยติดปัญหาเจ๊ก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยมาขู่และไอ้ตอนที่มาขู่มาเจอหน้านี่เห็นไหมนั่งเอาขาคุกเข่าลงไปเมื่อกี้เจ๊ทำอะไรเจ๊คว้ามือถือแล้วตบไปที่หน้าฉาดหนึ่งครับ
โอ้โ
เขาก็เอาโทรศัพท์มาฟาดที่หน้าหนูบริเวณใช่โทรศัพท์เขาค่ะ
ตบเข้ามาที่หน้าเรา
ใช่ค่ะแล้วทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าสมมติว่าหนูลงไปเขาบอกให้หนูลงไปกราบเท้าเขาหนูก็ลงไปกราบเท้าเขาพอหนูลงไปกราบเท้า เขาก็คือมีคนอัดคลิปไว้ด้วยอะไรไว้ด้วยอะค่ะ
นี่คือในฝั่งของสองคนที่ไปแจ้งความบอกว่าตัวเองเป็นผู้เสียหาย
ครับ
คุณหนุ่มอยากฟังฝั่งเจ๊ข้าวใช่ไหม
คือถ้าฟังแบบนี้นะในภาพพจน์ที่ฟังไปนะผมว่าเจ๊ข้าวเนี่ยโหดด้วยร้ายด้วย
น่ากลัวใช่ไหม
น่ากลัวฮะ
อ่ะเจ๊ข้าวโพสต์ครับเจ๊ข้าวโพสต์อย่างนี้ นี่โพสต์ยาวอยู่นะ
เพิ่งตื่น
เราไฮไลท์มา
อ่ะ
ของเจ๊บอกว่ากรณีของนายอาร์มก่อนที่บอกว่าลงไปนอนแล้วก็นี่ ฉี่รถลงมาเนี่ยบอกให้ข้าวให้น้ำกินแต่สุดท้ายกลับมาแว้งกัดใช้ถ้อยคำหยาบคายรุนแรง แล้วก็ยอมรับว่าฉี่ใส่หน้าจริงโยนเงินให้ 1,000 บาท นี่โอ้โหคุณผู้ชมคือเอาไปอ่านนะถ้าเข้าไปอ่านเนี่ยคือมันเป็นพฤติการที่เจ๊เองก็ยอมรับว่าฉี่ใส่หน้าเขาจริงๆ
คุณผู้ชมผมขออนุญาตเขาจะว่าผมไหมอ่ะ
ว่า
วันก่อนจุดจุดจุดยืนเยี่ยวกรอกปากไปทีก้มลงกราบ เท้ากูงกงกเฮ้ย
<laughs> เห็นไหมคือทำจริง
แสดงว่าเจ๊ข้าวครับ เจ๊ข้าวได้ฉี่ใส่หน้าจริงๆ เฮ้ย
ก็เจ๊บอกว่าเจ๊ทำจริงแต่เจ๊บอกว่าเจ๊จะไม่ทำใครถ้า
โอ้โห
ไม่ถึงที่สุด
ฮะ เจ
คืออันนี้มันเป็นเหตุผลของเจ๊ไง
๊ อุ๊ยกุมขมับนิดนึงเจ๊
ว่า เดี๋ยว
สุดๆของเจ๊คือเจ๊ต้องใช้ฉี่ใส่หน้าเขาเหรอ
เป็นวิธีการที่แบบให้อีกฝั่งหนึ่งรู้ว่ากูไม่ไหวแล้วนะทนมาสุดๆแล้ว
ทางรายการต่อสายถึงเจ๊ข้าวเดี๋ยวนี้
<laughs> เดี๋ยวให้คุณหนุ่มไปคุยด้วยระวังโดนฉี่ใส่หน้านะทีนี้นี่แหละมันเรื่องนี้มันก็เข้าสู่กระบวนการไปแล้วคือผู้เสียหายเขาก็ไปแจ้งความแล้วเพราะฉะนั้นตำรวจก็ต้องมาพิสูจน์ทราบใช่ไหมว่าไอ้วันนั้นนะถ้าเกิดเรียกเจ๊ข้าวมาเจ๊ไหนทำท่ายืนให้ดูซิว่าไอ้ตอนที่ลงโทษเขาเจ๊มาชุดนอนชุดไหนและไอ้ท่าตอนที่ยืนยังไงถึงทำให้แบบฉี่มันกระเซ็นไปใส่หน้าเขาได้
คุยหน่อย โอ้นี่หลายคนที่ดูผ่าน Facebook ข่าวช่องวันบอก
เขาว่ายังไง
เขารับไม่ได้อ่ะ
อู้ไม่มีใครรับได้หรอกคุณโนม
เขาใช้ภาษาแบบอีกแบบหนึ่งนะผมแปลให้สุภาพขึ้นบอกรับไม่ได้มันเป็นแบบนี้
อันนี้คุยกันเป็นเพื่อนไง
น่าเกลียดบ้างรับไม่ได้บ้างอ่ะประมาณนี้
เพราะฉะนั้นเราให้สังคมได้เห็นและได้เห็นข่าวนี้แล้วได้รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เสียหายสองคนและก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือเจ๊ข้าวสระบุรีนะ
เดี๋ยวต้องไปหาเจ๊ข้าวสระบุรีนะ
อยากเห็นหน้าไหม <laughs> นี่เจ๊หน้าตาเป็นอย่างนี้
อยากคุยกับเจ๊เหมือนกันนะครับเจ๊ครับ โอเค ผมต้องพาเพื่อนไปด้วยแล้ว นะฮะ